สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ก็มาเดินชมดอกไม้ที่Västervik นะคะ วันนี้สวยงามมากๆค่ะ มาเจอซุ้มประตูดอกกุหลาบ สวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ก็สวยมากด้วยค่ะ ทำซุ้มดอกกุหลาบที่ประตูนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นดอกกุหลาบเลื้อยนะคะ สวยมากเลยค่ะ บ้านเขาก็สวยด้วยนะคะ ทรงสวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ นาฬิกาความจริงรบเร้าให้ฉันตื่น สายน้ำข้างในบอกให้ฉันหวนคืนอีกครั้ง อาจเหลือใครสักคนหล่อเล่าความฝันให้ฉันฟัง ณดินแดนแห่งความหลัง นามหัวใจ กาลเวลาพาฉันรอนแรมในความสิ้นหวัง เธอยิ้มหัวเราะอยู่ในภวังค์ยามฉันร้องไห้ ความจริงที่ไม่เคยมีอยู่ ดับฝันจนหมดเชื้อไฟ นาทีที่เธอผนึกฉันไว้ ในความทรงจำสีเปีย ไม่มีไฟโอบกอดทะเล ในบทกวีโรแมนติก ชั่วขณะขยับเมาส์คลิก คือการสูญเสีย อีกครั้งที่ปราศจากถ้อยคำวิงวอนต่อหัวใจไฮเดรนเยีย จนกระทั่งรอยด่างดำลามเลียทุกวิถีทาง สายน้ำข้างในบอกให้ฉันกลับมายังที่ที่เธอและฉันจากไป ย้ำเท้าเดินตามถนนสายหัวใจไร้รุ่งสาง อาจเหลือใครสักคน ฮัมเพลงประจำรออยู่ณปลายทาง นั่นไง ความอ้างว้างกำลังเรียกเรา ไฮดรานเยียหรือไฮเดรนเยีย ในความหมายของดอกไม้ ดอกไม้ไฮเดรนเยียทุกสี เป็นดอกไม้แห่งหัวใจด้านชา ว่ากันว่าไม่ควรมอบดอกไม้นี้ให้แก่ผู้ใด นอกจากอยากจะตัดพ้อผู้รับว่า เขาหรือเธอช่างเป็นคนใจด้านชาเสียเหลือเกิน ขอขอบคุณเจ้าของบทกลอนไฮเดรนเยียเพราะๆที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณ